สวัสดีค่ะวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆนะคะ มาปลูกว่านรวยไม่เลิกนะคะ แบบโชว์โขดหัวกันค่ะอันนี้ก็จะเป็นว่านรวยไม่เลิกที่เราปลูกไว้นานแล้วนะคะ ก็จะมีโขดหัวที่ใหญ่แล้วนะหัวก็ยังไม่โตมากเท่าไหร่นะคะ เราก็จะเพิ่มดินไปให้เขาค่ะ จากที่เราเพิ่มดินไปแล้วนะคะเพื่อนๆเราก็วางเลยค่ะ วางให้รากอยู่รอบๆหัวเขานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ให้อยู่ตรงกลางค่ะ ให้หัวอยู่ตรงกลางเลยนะคะ แล้วก็เอาดิน ปิด ไปที่รากเขาทั่วๆเลยค่ะ ให้เหลือหัวไว้นะคะ โชว์หัวเลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็รดน้ำนะคะ รดพอชุ่มนะคะ ตกแต่งด้วยหินเล็กๆนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ กระถางนี้แล้วก็โชว์หัวนะคะ แล้วก็กระถางใหญ่ค่ะ อันนี้จะหัวใหญ่มากเลยนะคะ แต่ว่าใบเขาค่อนข้างจะเยอะ เราก็ตัดใบออกก่อนค่ะ หัวใหญ่มากค่ะ อันนี้เพราะว่าหลายเดือนแล้วนะคะ หัวเขาก็จะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นนะคะ หัวของเขาค่อนข้างที่จะแข็งนะคะ แต่ว่าถ้าหัวเขาเน่าหัวเขาจะนิ่ม แล้วก็ ใบของเขาจะเหี่ยวนะคะ ว่านรวยไม่เลิกก็สามารถปลูกโชว์หัวได้เลยนะคะเพื่อนๆ หัวไม่เน่าค่ะ หัวก็ยังแข็งอยู่เหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ